ว่าเจ้เลย
พูดคล่องขึ้นเพราะว่าเจ้คนนี้
<chuckles> คือจริงๆมายก็เหมือนตอนแรกก็เหมือนสอนเขาตัดต่อค่ะ แต่สุดท้ายเขาอะก็เป็นคนที่แบบเหมือนขวนขวายและตั้งใจดูเองอย่างพี่การเขาก็จะพยายามดูคลิปเยอะ
อืม
เพื่อหา reference ในการถ่ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างแต่จริงๆสคริปต์กับพี่การเขียนเอง แต่อย่างวันนี้ที่บอกว่า
อืม
brief คือบางทีมายอาจจะ brief ในเรื่องขององค์ความรู้อย่างวันนี้เรามางานแล้วด้วย product อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมายเหมือนพอเราได้มีโอกาสเรียนทางด้านนี้มาเราก็จะแบบพอมีความรู้ก็แบบพี่การเออ brief ในเรื่องของคำศัพท์ทางการแพทย์นิดๆหน่อยๆเนอะ
อืมอืม
ค่ะ
แล้วพี่การเป็นไงคะคล่องคล่องแคล่วจังเลยอ่ะโอ้
คล่องไหมคะ
ดีไหมดีไหม
อะไร
โอ้
เปลี่ยนไปเยอะไหม
อ่ะ
เปลี่ยนไปเยอะขายของ
คิด
<laughs>
เก่งขายของเก่ง
เราคิดไหมว่าเราจะได้เป็น TikToker ท่านหนึ่ง
ใช่
ก็ไม่ไม่เคยคิดเลยครับ แต่ว่าก็ เนี่ยครับได้รับการชวนแล้วก็มันก็สนุกดีมันมี feedback ที่ดีมีมีมีพลังพลังออนไลน์มาให้กำลังใจมาสนับสนุนแล้วมันก็รู้สึกว่าอยากจะกราบขอบพระคุณทุกทุกคนจริง ๆ เพราะว่าที่ที่ที่ทำได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าได้ได้แรงเชียร์ได้กำลังใจจากทุกคนด้วยใช่ครับ
อืม
ถามตรงๆคือตั้งแต่อะคือเป็นครั้งนี้ที่พูดเยอะที่สุดเลยป่ะหมายถึงอะ
ใช่ตั้งแต่
ตั้งแต่รู้จักกันมาหรือว่าอย่างเงี้ยตั้งแต่
ตั้งแต่
เออ
กำเนิดเกิดขึ้นมา
<laughs> ตั้งแต่เกิดมาเลย
เออ จริงๆเคยถามแต่ว่า
นี่รู้จักกันหลายปีนะรู้จักกัน
เออก็เลยถามว่าเป็นการพูดเยอะที่สุดในชีวิต
จริง
แล้ว
แล้วป่ะสำหรับเราอะ
อ่ะก็ก็ก็ใช่ครับก็พูดพูดเยอะขึ้นเยอะใช่ใช่
อ่ะเจเขาปลดล็อกยังไงกับชีวิตเรายังไงบ้างหมายถึงในเรื่องการพูดในการ
ก็ดีครับเพราะเขาเขาเขาคอยสนับสนุนเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเขาก็คอยให้กำลังใจบางทีเรารู้มันไม่ดีแต่เขาก็ยังพยายามแบบพูดให้มันเฮ้ยดีไม่เป็นไรโอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบคล้ายๆแบบ ทำไปด้วย feedback ไปด้วยปรับปรุงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวจะมี
เจ๊ดุไหมเจ๊ดุไหม
ก็ไม่ก็โอเคไม่ค่อยครับเขาก็
ดูหน้าเขาด้วยดูหน้า
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่วัน
อ่า อ่าจริงๆจริงๆเรา
แล้วแต่วันค่ะ
แล้วแต่วัน
มีวิธีลูกศิษย์ถ้าไปเปรียบถึงเป็นลูกศิษย์เราสอนลูกศิษย์อย่างนี้ไงบ้างว่าถ้าเขาแบบไม่ได้ดั่งใจเรา
คือด้วยความแบบต้องบอกว่าพี่การเป็นผู้ชายเนอะซึ่งส่วนใหญ่นิสัยผู้ชายเขาจะมีความเหมือนร้อนกว่าผู้หญิงด้วยค่ะอย่างมายมันจะเป็นคนเย็นแล้วบางทีเวลาเขาแบบโอเคมีอารมณ์ขึ้นหรือว่าเขาแบบพอเราเขามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการทำงานแล้วมันเป็นไม่ได้ดั่งใจมายก็จะแบบเอ้ยพี่ใจเย็นๆค่อยๆเดี๋ยวทุกอย่างมันมันจะดีขึ้นเองก็เลยพยายามเอาพลังดีๆอะค่ะไปไป
หงุดหงิดหงุดหงิดอ่ะ
support เขาแล้วเขาก็จะเย็นลงนะคะแล้วพอเหมือนเราผ่านระยะเวลาไปแป๊บนึงก็จะกลับมาโฟกัสงานได้โดยที่เราไม่ต้องทำให้อารมณ์มาทำให้แบบหัวเสียไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ จริงๆเรารู้ไหมว่าถ้าเขาหงุดหงิดขึ้นมาหรือว่าถ้าเขาแบบว่าไม่เขาจะมียังไง
พอรู้ค่ะ ก็พอจะจับทางได้มันก็จะนิ่งๆก่อน
<laughs>
คือไม่ก็จะไม่เอาความร้อนไปสู้เพราะว่ารู้ว่าถ้าสู้เราเราจะสู้ไม่ไหว
อ่ะเหรอเรามีวิธีไหมที่แบบว่าเออให้พี่การ
คลาย คลามดาว
เย็นลง
<laughs> เงียบเนอะเงียบเงียบนิ่งๆแยกแยะเนอะ <laughs> ไม่หรอกแต่ก็ไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะหลังๆ
เออแล้วมารู้สึกไงหลายคนบอกว่าพอพี่การมาคบกับเราแล้วพี่การเปลี่ยนไป
ใช่
ดี
จนทุกคนตกลงนึงว่านี่เหรอสงกรานต์
เอาขนาดนั้นเลย
จริงๆก็รู้สึกหมายว่าหมายแบบรู้สึกยินดีกับพี่การคือจริงๆอยากจะบอกอย่างที่บอกทุกคนว่าพี่การเป็นคนเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่เคยสัมผัสเขาแล้วหมายว่าเอออย่างทุกวันนี้เขามีความเป็นตัวเองมากขึ้นคือถ้าเกิดว่าใครสนิทกับพี่การหรือว่าเป็นคนรอบตัวจะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมทุกคนเขาจะเป็นคนมีมุกและเป็นคนตลกซึ่งบางทีแบบเฮ้ยพี่
บอกมุกฝืดมุกฝืด
มุกฝืดๆนิดนึงค่ะแต่ว่า
อ่า
จริงๆเขาเป็นคนแบบน่ารักกับทุกคนเลยเวลาไมค์พาไปเจอเพื่อนหรือว่าเจอคนรอบตัวทุกคนก็จะบอกเฮ้ยพี่สงกรานต์ไม่เป็นเหมือนที่ตอนแรกที่ทุกคนมองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยตัวเขาเองจริงๆเขาเป็นคนไม่ได้เป็นคนเคร่งขรึมอ่ะเป็นคนแบบแต่อาจจะไม่ได้พูดเก่งเท่าเราอะไรอย่างงี้เนอะ
เออ อ่า อ่า
แต่ไม่เรียกว่าลุงอะสิลุง
ค่ะ
งงเขาก็เรียกเจ๊กลับอะนะ
<laughs> พี่แจ๊ค เขาเรียกเจ๊เขาเรียกเจ๊ก่อนค่ะไมค์ก็เลยโอเคเราจะเรียกว่าอะไรดีอะไรเงี้ยแบบในวัยที่แซวได้จะเรียกพี่ชายก็ไม่น่านะเนอะก็เลยก็เลยแซวๆเขากลับไปค่ะว่าลุง
อ่า เออ อ๋อแต่แต่ไม่ได้เรียกที่รักเรียกที่รักยัง
<chuckles>
ไม่ค่อยมียังค่ะ
เอ อจริงๆสงกรานต์พอเราพูดเก่งอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าเราไม่เป็นตัวเองแต่ทั้งที่พอพูดมาหลายคนรู้สึกว่าเนี่ยก็คือสงกรานต์เรารู้สึกยังไงกับคำนี้
ก็ดีครับก็สมมุติว่าถ้าเราทำแล้วมันมีคนแบบ เขาฮาเขา happy ยิ้มไปกับเราเราก็รู้สึกเออ
ยิ้มไปกับเรา เออ
รู้สึกว่ามาถูกทางแล้ว
อ่ะตอนนี้คุณป่าเข้าใจยังว่า
<chuckles>
นี่คือลูกเราจริงๆ
ไม่เขาเขายังแบบเอ๊ะใครใครเขียนสคริปต์ให้มาเขียนให้บอกเขายังคิดอย่างนี้อยู่เลย
เออ เออเออ มาดีใจไหมว่าที่เราเอาตัวตนของพี่สงกรานต์ที่เหมือนว่ามุมเนี้ยคนไม่เคยเห็นแล้วได้เห็นแล้วแล้วพอเห็นปุ๊บแล้วยิ้มไปด้วยเลยอ่ะ
ก็ดีใจค่ะดีใจกับพี่การด้วยไม่ไม่เห็นพี่การเขาไม่รู้สึกว่าพอเขาอะได้รับพลังเขาตั้งใจตอบทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะคือใน TikTok อะทุกคนบางคอมบางคลิปเขาคอมเมนต์แบบเป็นพันอะเขาตอบเขาพยายามตอบเกือบจริงๆทุกคนไปไล่ดูได้ทุกคลิปใช่เขาบอกว่าเราต้องตอบทุก
ตอนให้ตอบให้หมดเหรอ
เป็นแอดมินด้วยเหรอ
คน ตอบทุกคนที่ใครมาเม้นต์น่ะพิมพ์ตอบหมดเลยจนแบบ
อ่าอ่า
ตอบทุกคนจริงๆคือเขาใส่ใจทุกคนมากๆด้วยค่ะ
อ่า อย่างนี้พอมาทำธุรกิจด้วยกันหลายคนบอกเป็นแฟนกันแล้วมันจะมีทะเลาะกันไหม
ก็ปกติอยู่แล้วมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่
ปกติหมายถึงว่าทะเลาะปกติหรือว่า
ไม่ไม่หมายถึง
ทะเลาะเรื่องงาน
เวลาทำงานอะมันก็ต้องมี
<laughs>
อ่า
แบบอะไรที่ความเห็นไม่ตรงกันก็จะทะเลาะกันอยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วเราทำกับแฟนทำกับเพื่อนหรือทำกับทีมงานมันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่
ใช่ก็มี
อ่า
ว่ามันก็ต้อง
ตรงกลางคือ
รู้ว่าอันนี้มันคือเรื่องของงานแล้วก็คือมันก็จบที่งานแค่นั้นเอง
อันมันมาจบไหมพอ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 เถียงกันเสร็จปุ๊บแล้วพอต้องขึ้นรถกลับด้วยกันหรือว่า น่าจะไม่จบดูหน้าไม้
จบจบจบอยู่ค่ะจบก็ก็มีเพราะว่าเหมือนทำงานมันก็คือพี่การเขาจะเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่มีความจริงจังและวางแผนคืออย่างไมค์บางทีไมค์จะเป็นคนทำเร็วคิดเร็วแล้วก็เร็วไปหมดเลยแล้วบางทีตอนแรกๆที่เขาเตือนเราก็จะมีแบบโมโหเนอะผู้หญิงแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังหนูก็เริ่มเข้าใจแล้วก็พยายามแบบปรับจูนอะไรเงี้ยก็คือมันมีการ
จบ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 
discuss ที่เหมือนคุยถกเถียงกันแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าหรือว่าลุงเขาตามใจเรา
ตาม
<laughs> ทำไมดูเลิกกันแล้วตามใจไหมจริงๆเราตามใจเจ้ไหม
ตามใจไหม บ้างเหรอ
ก็บ้างครับแต่ก็ไม่ไม่ทุกเรื่องเพราะบางทีเราด้วยความ
ไม่ทุกเรื่อง
อ่า
ที่เราน่าจะผ่านมามาเยอะกว่าสิบกว่าปีอย่างเงี้ยบางเรื่องเราก็
มีประสบ
เป็นแนะแนวแล้วกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สั่งการแนะแนวอะไร
อืม ค่ะ
อ่าแต่เราดีใจมากเพราะคู่เราออกนำเสนอสื่อสารสื่อมวลชนแล้วเขารู้สึกยิ้มให้กับเราแฟนคลับก็มาเมนว่าอยากเห็น moment ที่แบบว่าเวลาขายของแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดีใจมันโล่งใจไหม
ก็ดีใจมากครับดีใจแล้วก็เดี๋ยววันที่สี่จะมีไลฟ์ใน
อ่าค่ะ
TikTok นะครับฝากฝากไปให้กำลังใจด้วยครับ
ค่ะไลฟ์ฟู่ขายของค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง อ่ะ account ก่อนฝาก
เตรียมตัวไงบ้าง
account ก่อน
Account
น่าจะไลฟ์ในช่องในช่อง มายค่ะ มาย underscore นภัสสิค่ะ
อ่ะ อ่ะเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวไงบ้างครับ
เออหมายถึงว่าต้องไลฟ์อีกรอบนึง
ก็อันก็คือผมก็คงจะแบบ เขาเป็นหลักมากกว่าเพราะเขาเป็นดีเจกับเรื่องการคุยในการไลฟ์อะไรเงี้ยเขา เขาพูดได้ประมาณแบบ สามสี่ ชั่วโมงแบบ non-stop นะครับ แล้วก็แบบว่า
อันนี้ชม
แต่เราก็ฟังไม่เบื่อใช่ไหม
ชมใช่ไหม
ก็แต่ก่อนตอนตอนก่อน
อ่ะพูดเลยพูดเลย
ก่อน
ของการพูด
ก่อนจะไลฟ์ก็เขาจะพูดจนแบบแบบมึนเลยบางทีผมแบบ จนตอนหลังพอมีไลฟ์นี่เหมือนเขามีที่ปลดปล่อยพลังเราก็รู้สึกอ๋อสบายใจ
ทำงาน
อ๋อ
ขึ้น
อ๋ออ๋อตรงนั้นเขาได้พลังเขาได้ลดลง
โล่งโล่งโล่ง
ใช่ครับเขามีที่แบบไปปลดปล่อยพลังของเขา
อ่ะและการกลับมาไลฟ์ครั้งที่วันที่สี่เนี้ยเราเตรียมตัวไหมเพราะว่าเราจะหาช่องว่างช่องไฟตรงไหนเข้ามาเพราะครั้งที่แล้วเราเตรียมไว้เยอะแต่ว่าเราไม่มีช่องไฟ
เอาไม่ได้
ครั้งนี้ครั้งนี้มีเตรียมยังไงบ้างช่องไฟ
มันไม่มีห้องไฟเลยจริง
เออ
ก็เดี๋ยวคงต้องอันนี้สนิทกันไม่เป็นไรเดี๋ยวคงมีสกิดสกิดขอเข้าหน่อย
เออค่ะ
ค่ะอาถามถึงคลิปล่าสุดหน่อยที่แบบว่าไปเต้น รั่วๆนิดนึงอ๋อ
อ๋อที่เต้นรัวๆใช่ไหมคะ
เหตุเหตุเกิดจาก
ที่ เหตุเกิดจาก <laughs> เหตุจริงๆเนี่ยคือมายเคยพยายามอยากเต้นหลายมายเห็นหลายๆคนเต้นใน TikTok แล้วมันน่ารักอะพี่แจ็คมายก็พยายามแต่ว่าด้วยมายก็ไม่เข้าใจว่ามายอาจจะเต้นไม่ค่อยตรงจังหวะค่ะแล้วก็แบบ
คอมคอม
มันจะค่อมๆนิดๆแล้วก็คืออย่างคลิปนั้นคือพี่การก็น่าจะมาจาก
ชอบชอบ
inner แหละตอนแรกที่นัดแนะกันก็เหมือนโอเคพี่นั่งอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวหนูเต้นอะไรเงี้ยแล้วพี่แค่ทำหน้าเซ็งๆอยู่ดีก็คือนอกสคริปต์มาลากออกไปเลย
ลาออกไป
ค่ะ
สงสารคนดูสงสารคนดู
เลย จะได้เต้นจะได้ดูเต้นอีกไหมคะ
นี่มีแต่คนอยากให้พี่การเต้น
โอ้โหไม่
ใช่
เต้น
ไหว
วันนี้เลยค่ะหนึ่งสองสาม
ไม่ไหว
อ่า
พี่แจ๊ค
จริงๆทำได้ไหมถ้ามันต้องเป็นอยู่ในติ๊กโลก TikTok แล้วมันจะต้องแบบว่าเป็นตัวเองอย่างเงี้ย
ยากหนู
เต้นอ่ะขอขอเรื่องนึงกันเต้นไม่ไหวจริง
ไม่ก่อนนะ
หรือหรือจะหรือว่าจะขยับไปสักเดือนหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมเหมือนตอนที่เราเป็นในนี่ TikToker
<laughs> เหรอ ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้เอาได้
เออ อ่ะ
ค่ะแต่ว่ารอดูวันที่สิบอ่าวัน
อ่ะสุดท้าย
วันที่สี่วันที่
ที่สี่เนาะอ่ะ
สี่
อ่ะสุดท้ายฝาก
สี่ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรา
มามาขายของเลยค่ะ
อ่าเชิญครับ
โอเคค่ะ ก็อย่างของมายนะคะ เดี๋ยวเดือนนี้เอ๊ะเมษาเดือนหน้านี้ค่ะ ก็จะเริ่มมีออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไลน์ของกันแดดนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Be My ค่ะ ก็เป็นกันแดดที่มั่นใจได้เลยคือมายก็พยายามแบบปรับสูตรด้วยตัวเองทดลองเองนะคะ มีทั้งสูตรหน้าสูตรตัวแล้วก็ตัววิตามินค่ะ ยังไงก็ฝากแบรนด์ Be My ของมายด้วยนะคะ
คุณการฝากวันที่สี่ค่ะ
ครับส่วนผมก็ ฝากนะครับวันที่สี่เราจะมีไลฟ์ใน TikTok นะครับก็ฝากแบรนด์โซชาด้วยนะครับก็เป็นชาลดบวมเป็นชาชะลอวัยที่พวกผมกินกันนะครับกินกินกินแล้วจะ lean เหมือนพวกผมนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดตัวเดือนหน้านะครับก็มีเป็นกาแฟกาแฟตัวนี้ที่เราทำงานร่วมวิจัยแล้วก็เป็นแบบเอ่อ certify โดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับจะเปิดตัวเดือนหน้าชาเอ่อกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟที่มี antioxidant สูงมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงทานแล้วมันจะช่วยเราชะลอวัยแล้วก็ รักษาสุขภาพด้วยครับครับ
ครับ